อื้อทุกวัน
อืม
กินอะไรก็
มันเป็นว่าคือเอามันมีความอร่อยไง
ไม่อร่อยนะไม่อร่อยได้ไงรสดีเป็นถ้วยเลย รสดีเป็นถ้วยซอสเป็นถ้วย
เอาหน้า มันเพิ่มความอร่อยไงถ้าไม่ใส่มันจะอร่อยได้ยังไง
น้ำตาลอีก2 ปี๊บ
Oh my God!
และปากบอกรักสุขภาพ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับหวานใจเข้าครัวนะคะ วันนี้เราจะทำเมนู แตงกวาผัดไข่นะคะ แตงกวาผัดไข่ก็เป็นเมนูง่ายๆ ที่ทุกคนก็อาจจะทำได้อยู่แล้วแหละ แต่ว่าวันนี้เราก็จะมาให้เพื่อนๆดู การทำแตงกวาผัดไข่นะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูสมๆกันนะคะ สมๆก็จะมีไม่มีอะไรมากก็จะมีรสดีนะคะ แล้วก็กระเทียม แตงกวา ไข่นะคะ แล้วก็ซอสปรุงรส แล้วก็น้ำมันนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นก็ขอ ปอกกระเทียมก่อน ปอกกระเทียม โอ้ ต่อไป ปอกแตงกวาค่ะ นี่ค่ะ แตงกวา แล้วก็ปอก เราปอกแตงกวาเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นแตงกวากันค่ะ หั่นเป็น3นี้ ก็อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้นะคะ ให้เป็นแท่งๆแบบนี้ ต่อไปเราจะผัดแล้วนะคะ ก็ใส่น้ำมัน เราใช้น้ำมันมะกอกนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดี แค่นี้พอ รอจน น้ำมันเริ่มเดือดก็ใส่ กระเทียมเข้าไปนะคะ ผัดให้ มีความหอม เสร็จแล้วตามด้วย นี่ แตงกวานะคะ แค่เห็นก็สุขภาพดีแล้วอะ ว่าไหม เดี๋ยวขอปรุงนิดนึงนะคะ รสดี ซอสปรุงรสนะคะ แล้วก็ผัดก่อน ก็ใส่น้ำลงไป เป็นคนกิน ผัดๆแล้วก็ชอบให้น้ำมันเยอะๆ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักใส่จานกันนะคะ โอเค เดี๋ยวมากินข้าวกันนะคะ กินละ
กับข้าวอะไรอร่อยที่สุด
อือฮึ กับข้าวนี่แหละ
กะจะเล่นมุก ตอบมาแบบทื่อๆเลย
กับข้าวอร่อยที่สุด
อืม
กับข้าวที่ของคนที่เรารัก
แล้วเขาจะเล่นยังไงถ้าตัวเองตอบงี้
ไม่บอกก่อนว่าจะเล่น
โอ้โห
อืม
อื้อแยะกินอะไรก็อื้ออื้อ อื้อทุกวัน
อืม อืม
กินอะไรก็
มันเป็นว่าคือเอามันมีความอร่อยไง
ไม่อร่อยไม่อร่อยได้ไงรสดีเป็นถ้วยเลย รสดีเป็นถ้วยซอสเป็นถ้วย
เอาหน้า มันเพิ่มความอร่อยไงถ้าไม่ใส่มันจะอร่อยได้ไง
น้ำตาลอีก2 ปี๊บ
Oh my God!
และปากบอกรักสุขภาพ
แต่งจะบอกเขาทำไมเล่า ไม่เห็นหวานเลย
โอเคก็ ท่านผู้ชมนะครับมากินข้าวด้วยกันนะครับ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ ภาษาอะไรวะ อีสาน เจลองพูดเป็นภาษาอีสานดิ
พูดเป็นภาษาอีสาน ประโยคอะไรอ่ะ
พูดให้คนดูฟังอ่ะ
อ๋อ มาเด้อพี่น้องมื้อนี้กินข้าวน้ำกันเด้อครับ
แล้วผู้หญิงนั้นพูดไง
ผู้หญิงก็พูดเหมือนกันมาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกันเด้อจ้า
<laughs> เนาะ กินข้าวน้ำกัน อร่อยอ่ะ
มีอีสานตอนใต้ด้วยนะ
เหรอ
เมื่อกี้อีสานตอนเหนือ อีสานตอนเหนือนี่คือมาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกันเด้อเจ้า
เนาะ
แล้วก็อีสานตอนใต้ก็จะเป็น มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวน้ำกันพรื้เหลา
คลื่นหลาวคืออะไร
พรื้เหลา อีสานตอนใต้ไง
แล้วเขมร เนี่ยผัดไข่ผัดแตงกวาผัดไข่เนี่ยเรียกว่าอะไร
แตงกวาผัดไข่ คิดไม่ทันนะ ผัดตะเซาะดะปวง ลองพูดดิพูดตามดิพูดให้
อะไรเอาใหม่ดิ
ท่านผู้ชมฟังดิ
เอาใหม่เอาใหม่
ผัดตะเซาะดะปวง
ผัดทะเสาะดะป่วง
เยี่ยมมาก
ใช่ไหม เฮ้ยเขาก็เก่งเหมือนกันนะ สุดยอดเลย
ไม่มีใครชมก็ชมตัวเองอะ
จังหวัดอะไรขึ้นต้นด้วยขอไข่
มันมีเหรอวะถามมาเนี่ยจังหวัดอะไรขึ้นต้นด้วยขอไข่
มี
จังหวัดอะไรอ่ะ
เขาให้เต็งคิดก่อน หนึ่ง ทุกคนตอบได้ไหม
คำแข่งเคส
<laughs> ขอไข่
ก็ขอไข่ไงครับ
ไม่คิดไม่ออกจริงเหรอ
ขอไข่เหรอ
เออ
อะไรวะ
ให้เฉลยไหม
ยอม
ขอนแก่น
เฮ้ย ทำไมหัวเขาคิดไม่ออกวะ
ไม่ได้ไม่ออก มีอีกไหม
จังหวัดอะไรที่ขึ้นต้นด้วยสอเสือ
สระบุรี
อะไรอีก
สระแก้ว
อะไรอีก
สิงคโปร์
สิงคโปร์มันป้า สิงคโปร์มันป้าเธอดิ
สิงห์บุรีสิงห์บุรี
อะไรอีก
อ๋อ พูดก่อน สอเสือเหรอ
อะไรอีก
อะไรวะ
เอา เมื่อกี้อะไรสระแก้วสระบุรี
สิงห์บุรี
สิงห์บุรี
สะเชิงเทรา
<laughs> ไม่สระเชิงเทราไม่มี อะไรอีก
อะไรวะ
ยอมยัง
เดี๋ยวนะ
ว่าแต่เขาตัวเองก็คิดไม่ออก
อะไรอ่ะนึกไม่ออก
สุเซฟสสารสสอน
เฮ้ย นึกออก
อะไร
สุโขทัย
เออเอามาแล้วอะไรอีก
หมดแล้ว
สุพรรณบุรีไง
เออว่ะ
อือหือ
สุพรรณบุรีเหรอ
อืมสมุย
สมุยไม่ใช่จังหวัด
อ๋อละ
มันสมุทรสาครเอ้ยสมุทรสงครามก็ต้องมีดิ
อื้อหือ
ทุกคนเกลี้ยงอ่ะบอกเลย อีกจานหนึ่ง เอาไว้ก่อน
ไม่ได้อร่อยนะ หิว
สำหรับวันนี้ เราก็กินอิ่มแล้ว ค่อยเจอใหม่ หมดละค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
หอมแดงนี่ กินหอมแดงเยอะสมองเสื่อมไง
บ้าต้องดีดิ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก็รอดูกันว่าพวกเราจะทำอะไรให้กินกันอีกนะคะ บ๊ายบาย ไปแล้วนะคะ